สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราตื่นแต่เช้ามาขายของอีกแล้วสองวันแล้ว คอยดูว่าจะตื่นได้ได้กี่วัน <laughs> เหนื่อยง่วงนอน เอาไหมคะ รับไหมคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่างแหนมย่าง มามาค่ะทุกคน รับไหมคะ อร่อยอร่อย
เรียกใคร เอาร้านนี้เขาไม่เปิดป่ะ
ยาวเลยค่ะมาสาย
เอาต้องเรียกยายกี่บาท ไม่มีน้ำโอวัลติน
นี่ไง
เนาะหวานไหมเนี่ย
หวาน
เอาหวานด้วยเลยโอวัลติน
เอาอมกินหวานใช่ไหม
ไม่มี เราจะกินสิ้นเดือนเหมือนชุดใจ นี่ยายแจ๋วกี่บาทแล้วก็ไม่รู้เนี่ย กี่บาทแล้วยายแจ๋วเนี่ย
ไม่รู้หรอกยายออส
สิงเลย
ยังไม่เคยนับ
ถ้าไม่ต้องนับเดี๋ยวเอาไปจ่าย นับไปก็ไม่มีประโยชน์ นับไปได้ นี่งาดำบ่
ค่ะ
หวานไหมเนี่ย
ก็หวานปกตินั่นแหละ
นี่แจ๋วเปิดไอ้นี่เอาใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งว่ะ เราจะกิน
พลาสติกนี่ยายเจียวไว้น่ะอย่าให้
มีกล้องวงจรด้วยเด้อเนี่ย
อย่าให้ยายเจียว ไอ้นี่เลย ยายเจียวไม่จำหรอก
คิดเท่าไหร่
สิบห้าเอามาจ่ายก็มาจ่ายไม่จ่ายก็คือไม่
แกก็มาใส่ไอ้นั่นหอกผมมันก็เพิ่มช่างกับข้าวเนาะ
แล้วแต่ ใจฝน
เอาหน่อยร้อน ใช่ไหม
สิบห้าบาทขอบคุณค่ะ แดดก็ร้อน เอาอันนี้ลงก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> เอาน้ำอะไรด้วยไหม น้ำขิงโอนติน บอก ขิงโอนตินเต้าหู้ นะคะ อันนี้สิบบาทสิบที่สามสิบเจ็ดบาท
สามชั้นทำไมมันแพงกว่าเนื้อแดงวะ
เอา
เนี่ย
สามชั้นละมันแพงยายออส
บอก
เออ นี่
ร้อน
นี่สิบเจ็ด สาระนี่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสองบาท เดี๋ยวคิดแต่ตัวละสองบาทตัวละสามบาทสองตัวห้าบาท ชิ้นชิ้นหนึ่งสามบาท ใช่ข้าวสองตัวเลยมันไม่ได้มันไม่เสีย ทีนี้มัน ดูเหงื่อออกหลังเต็มเลยเหงื่อออกหลังเต็มเลย นี่ไม่ต้องจับอ่ะไม่ต้องจับ
มีข้าวเหนียวไหม
มีครับห้าบาท
เอาสองห่อค่ะ เอ้ยห่อเดียวค่ะ
เป็นยี่สิบเจ็ดบาท
แก้วคนเดียวลุงอมมูปิ้งยี่สิบบาทเดี๋ยวจ่าย เออ คนเดียวสองไม้เดี๋ยวไปเอาให้ เดี๋ยวตามนะ
ลูกค้าเดี๋ยวสั่งมาจากอะไรแล้วทุกคน มันชื่อยี่สิบบาทต้องโอนมาจากอะไรเลย <laughs> นี่แหละลูกค้าเดี๋ยว ชอบป้อนนะ เจ็ด ยี่สิบเจ็ดบาท